เข้าฟรีค่ะอีดอก เป็นไงล่ะต้องเจอแบบจัดหนักจัดเต็มค่ะอีดอก มาดูซิ bet 50มันจะจ่ายหรือเปล่าเนาะ อึส ไม่คำนวณค่ะ เอ้ยอย่าบอกนะ bet 50เด้อมาลงมาสวยค่ะ ต่อเนื่องฟรับโอ้โหกีตาไม่ถึงค่ะอีเวน โอ้ย ได้มา35 บาทยังเหลือ8หมุนค่ะ ไม่คำนวณเลย โอ้โหไม่มี combo ไม่มีคำนวณ bet 50แบบนี้ เจ๊แย่ค่ะอีดอกฟรับ ลงมาโอ้โห ดูสิ ดูมันทำไก่เจ๊ อีนะผีอีเวน โอ้ยตายค่ะตายค่ะอึส ไว้10โอ้โหเต็มแผงค่ะอีดอก มาเป็นชุดค่ะ มาช้าแต่มานะ1,700โอ้โหเป็นชุดค่ะอีดอกเลิศ number one ไปเลยค่ะ นี่แหละเหมือนที่เจ๊บอกเนาะเลือกช่วงเวลาดีๆค่ะอีดอก4,752 โอเคเลิศค่ะ เลิศไปเลยค่ะ ยังเหลือ4หมุนคำมาขอแบบชุดหนักๆแบบเมื่อกี้อีกสักรอบเลยปะอีนะผีฟรับ จะบอกว่าหมดแล้วนะ หมดแล้วแน่ๆค่ะอีดอก อึสโอ้มายังมาอยู่ค่ะ เอาสิ อาวากาซี่ เลิศค่ะ เป็นไงล่ะ มาเป็นชุดค่ะถึงมาช้าแต่ก็มานะอีเจ๊1,892 บาทค่ะยังมาอยู่หมุนสุดท้ายค่ะดูสิ เขาให้อีกหรือเปล่าอีกสักชุดไหมคอมโบฟรับ มาค่ะต่อเนื่องมาเอะช่องหนึ่งโอ้จบค่ะ จบสวยๆค่ะ 6,882 บาท